สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม
ก๊อป
ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผม
action เดี๋ยวก่อน
ติดตามช่องบ่าวต้าครับผม ครับผมเมื่อนี้ก็บ่มีอย่างไรครับผม
โอ้ยน้องนี่แซ่ให้ประจำเด้อบ่าวต้าแล้วบ่รู้สึก
ตำเครื่อง เรียบร้อยแล้วครับผม ก็
เห็นมึงบ่ได้แซ่ดอกทีนี้ผมเข้าไปแซ่ประมาณ3-4
เหลือแต
ค่นนี่แหละ มาสนับสนุนใจกัน
รอถ้าสับไก่ครับผม น้องไส้ครับผมบ่าวก๊อฟ
โอ้ย กินยาสูบไอ้มา
<laughs> ครับ
ซองไอ้น้องสูบยาอยู่ บ่ดีมันหั่นน่ะสูบยาของท้อง
กำลังสับไก่อยู่เดี๋ยวให้ น้องไส้ ชำแหละก่อนครับผม ท่านนี่ก็พี่บังครับผม สวัสดี FC เนี่ย
ไม่หล่อครับแต่เร้าใจ
<laughs> ครับผมพี่ร้อยครับผมพี่ร้อย กาที่มีภาพอาจจะบ่ อันนั้นได้ครับกะจะว่า ครับผม เดี๋ยวคอยติดตามกันเรื่อยๆครับเดี๋ยวบ่าวต้าตำเครื่องไปเรื่อยๆก็ครับผม
มาเดี๋ยวถ่ายให้ มา
ครับตอนนี้เดี๋ยวให้น้องกันซับก่อนครับผม ชำแหละออกมาเรียบร้อยแล้วครับผม
กูอยากจะดูมึงทำไก่ใต้น้ำเป็นไง
นิ้วเด้อนิ้วเด้อระวังนิ้วเด้อ
อย่า อย่าเด้อบอกอย่างเดียวเด้อดูดฮอนนิโป้เด้
อ่า
นี่ดิแซ่บหลายเพิ่นว่า
สูตรดีสูตรเด็ดมั้ย
ครับ
โอเคครับเดี๋ยว รอติดตามอีกครับ รอติดตามครับผม ครับผมตอนนี้ซับ
โอ้โห กุ๊กมือใหม่
แล้วเรียบร้อยครับผมพี่น้อง
มาจาก
เครื่องลงครับผมตัวเครื่องเลยครับ
หัว
โดยเชฟ
ให้อัดวีโอลง
ก๊อฟครับผม
เออ
<laughs> ครับผมเดี๋ยว
ให้หน้าน้องอีกแล้ว
รอด่วนกันไปเรื่อยๆครับผม
นานทีได้เจอกันสักวันหนึ่ง
ครับผม เดี๋ยวขออนุญาต
โน่นดูนู่น
ขัวเครื่องไปก่อนครับผมพี่น้อง
น้องชาย
ครับผม
คนเที่ยอย่างนี้จะ มาทำกับข้าวกินอย่างนี้
มันนี้ขัวไก่ครับผมขัวไก่
น้องชายคนเที่ยอย่างนี้ภูมิใจมากเลย
ดูที่
ครับผมตอนนี้ก็
น้องชายคนเที่ยเอาจะเอาอะไร
ขัวเครื่องได้ที่แล้วครับผม่
โน น โน้มถ่ายรูปโน้มถ่ายหม้อ
อายขึ้น แล้วครับผม
หม้อมีอยู่
ครับผมไก่ใส่เลยครับผมพี่น้อง มา
ปุ๊บยังไงวะไก่ใต้น้ำ
นึ่งเอา
น้ำยังไงวะน่ะ
ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเรามารอรุ่นกันอีกเทื่อนึงครับผมพี่น้อง
โอ้โห
โดย เชฟก๊อฟครับผม
แซ่บ
เนี่ย
สุกหรือไม่สุกครับ
น้องแพรครับผม น้องแพร
แต่วันนี้มันพลาด
พี่ร้อยครับผม
พรุ่งนี้วันศุกร์
เติมน้ำสักหน่อยครับผม ครับ ครับผมเดี๋ยว ไว้ติดตามกันครับผมพี่น้อง
นั่น
ครับผมตอนนี้ก็ได้ที่แล้วครับผมพี่น้อง
เอาไก่แดงมาแก้คืนอ่ะ
มา
มีไข่พร้อมมีไข่พร้อม
แอลอ่ะ
กินไก่ก่อนโน่นเรียกมากินโอ้โห
โดย
เปิดหม้อ
นี่ โดย
นี
ฉลาดตัวเนี้ยตัวตี
เชฟก๊อกครับ เชฟก๊อป
่
ตาเนี่ย
ไอ้หนุ่มกาฬสินธุ์
ปั๊ม ต่อมือวัน
เปิดหม้อแล้วครับ
ครับผม
ตัวไก่มันก็เริ่ม
ต้อนรับน้องชาย
เป็นตาแซ่บ
แล้วก็ช่วงปลายอ่ะ
มาเยี่ยม
แล้วเสือก
ครับผมเดี๋ยว
พี่ โอ้โหสุดยอ
ค่อยไปกิน
ตายบอดนะก็จบ
ด
มาแซ่บๆกันครับผมพี่น้อง ครับ
ตาบอดขอเยอะ
ไอ้หนุ่มน้อง
ในปลาป่ะ
ครับผมมาครับผมพี่น้องมาครับผม
ตกไหนวะ ตกไหน ที่ไหน
มาตั้ม
กินน้ำกันครับผม
ตั้ม
ขอไก่ขอ
พี่บอก
ไหนอยู่ไหนอ่ะกิน
ไก่
มา
ข้าวยัง
ขอไก่ครับผมพี่น้อง
ยังพี่ผมยังไม่ออกมาเลย ตอนแรกว่าออกวันนี้ไปมาหมอบอกให้รออีกคืน
เหรอ
สุดยอด
ต่อน้ำตาอีกรอบนึง
กินข้าว
ตัวนี้ต้มเนื้อครับผมพี่น้อง
มา
มาครับผม
ไม่รู้กี่ปีแล้วหลังโควิดนั่งเลย เกี่ยวพี่เนี่ย
นี่ก็บาร้อยครับผมบาร้อยครับ
เอา
ใส่ด้วยหัดเบิ้งมือ
นี่
นี่
บับเจ้าบ่าว
ว่า เดินนานบอกจะตีอีกรอบนึง
ปั๊บ เป็นไง
แก้มือ เดี๋ยวแก้มือ
สุดยอด ครับผม
ผมว่ามันตีขายลูกไก่เหมือนเดิมอะตอนนี้แม่งสองมีทุวันแม่ง
เนี่ย
โอ้โ
ลูกไก่แม่งเหมาคอกเขาเลยเนี่ย
บากวาง
ห
เฮ้ยหวัง
นี่เลยน้องชายพี่
ครับ
นานทีได้เชิญ
เฮ้ยหวังวันนี้ราคาปล่อยคอกเท่าไหร่
จริง รักกันจริงคนอย่างนี้
พี่ตั้มครับผมเนี่ยพี่ตั้มครับผม
โหหลายตังค์นะ
รักกันจริงน้องชายพี่
ตีปล่อยคอกเลย
หาข้อหันกันเยอะ
เมื่อก่อนยังจองได้นะนี่ต้องเป่าคอกเดียวเลยมันจะลุ้นว่าลูก
ครับผมครับผมมา
ตัวเมียตัวผู้ไม่ได้เท่าไหร่
นี่ไง
ครับผมพี่น้อง
ไก่ใต้ตึก
แซ่บๆกันครับผม
ใช่ป่ะ
ไก่ใต้ตึก
ใต้ตึกหรือใต้น้ำ
ใต้ตึก
อ๋อเหรอโอ้ยพูดผิด
ให้ตึก มาแซ่บๆเหมือนกันครับผมพี่น้อง
เหรอ
ก็ คลิปนี้ก็มีอย่างไรครับผมก็ชวนพี่น้องมา กินแซ่บๆน้ำเบาตาครับผม ครับผม หวัง มีหยังจะบอก FC บ่เลย
บ่าวต้ายโส
ไม่บอกครับ
ฝากติดตามแน่
โอ้
ไหนป่ะ
แค่นี้ก็รู้ใจแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
เอาวิญญาณ เดี๋ยวมาแล้วเรา
ครับผมเดี๋ยวก็
ไปนอนโทรหาเอกเลย
โอกาสนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผม
พ่ อเมาน้ำโค้กเหรอ
พี่น้อง ก็มื้อนี้ก็
ว่าแล้วเมาน้ำโค้ก
ได้ของแซ่บครับผม
พ่อตังเมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ขัวไก่ใต้ตึก
มั่ว
เพราะมันขัวไก่ใต้น้ำครับผมขัวไก่ใต้ตึก
พอตังกินกับใคร
ครับผมแล้ว
เนี่ย
ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวตามด้วยครับผม
โอ้โห
พี่น้อง ครับผม ก็คลิปนี้ บ่าวตาก็ขอฝากจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผม
แจ้งเรากิน
สำหรับคลิปนี้บ่าวตาสวัสดีครับผ
ไม่วางเราแจ้ง
ม
วันนี้ครับ ตบมือหน่อย